พี่น้องเอ้ยยายกินได้ยินข่าวว่าเห็ดเพิงขมออก เงานี่มันเคยออกมันสิออกบ่น้อออกมาหน้า มาซองเบิงก่อนนะ บางหันได้สิบดอกคุณเด้อเงานี่ เว้นไปหาเลาะได้สิบดอกนี่ล่ะค่ะเทียมันออกได้ตืมกัน อุ้ยนี่เด้พี่น้อง ว้ายได้อีหลีตัวนี้ ว้ายนั่นเด้อุ้ยมาเจาะแม่แจ้อยู่นี่เด้ โอ้ได้ตืมกันเพราะได้ไป ก้อยขมๆจะค่ำนี่นะ ก็สิอยากหาพี่น้อง บางหันได้เป็นสิบพุ่นเด้เงานี่ เงาอยู่ข้าเงาเดียวนี่มันเคยออกไหมพี่น้อง ยายกินกันเลยว่าสวงมัน ออกอีหลีพี่น้อง เอ้ยไปเว้นนี่ไปหาเลาะ ได้สิบดอก สิบกว่าดอกนี่แหละเลยว่ามาซองเบิ่งตืมกัน ดอกน้อยๆมีสามดอก นี่ดอกหนึ่ง สี่ดอกห้าดอกอยู่เด้ล่ะ งวนน่ะมันก็ได้กินตืมกันอยู่จ้ะนี่ คือมีหน่อยแต่ว่าพี่น้อง สาเงาเดียวเนาะ สาเงาเดียวคิดว่ามันสิออกมันก็ออกอีหลี นี่เด้ดอกหนึ่ง ล่มแปงแงงอยู่นี่เด้ดอกหนึ่ง อืม เอ้า มือก็เลย ข้างทางนั้นมีโอ้นี่เด้ สองอันหนึ่งพี่น้อง ว้ายน่าไปมามันก็หลายๆดอกอยู่ตัวนี้ นี่ก็แม่นตัวนี้น้อยๆนี่ มันก็เป็นเสีย อืม มันก็เป็นเสีย เอาไปเอามามันก็ได้หลายดอกอยู่อันนะ ไปเอามามันก็ได้หลายดอก เอ้ยปลูกไว้ก่อนนะกระเทียมมันออกปัดรุ่น มันออกอยู่นี่ตัวนี้แม่ มันออกเงาอยู่ข้าเงาเดียวนี่แม่ โอ้ยโอ้ย หาหยุมเอา อยู่นี่ก็มี เอามือหยุมเอาขาขาด ขาขาดขาขาด ดอกเดียวติ มันหนามันก็บ่ออก อืม มีเท่านี้ล่ะพี่น้องเอ้ยพ่อได้ชมนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย พอดีล่ะไปก้อยเห็ดขมมือแรงตืมกันครับมือเว้นนี่ไปหาเลาะ มีแค่นั้นล่ะ ไม่มีอีกหรอกมีแต่อยู่เงาอยู่คานั่นแหละพี่น้องเอ้ย